สวัสดีค่ะนักเรียน มาเจอกันอีกครั้งนะคะกับ Teacher จอยในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ จากเรื่องที่แล้วที่เราเรียนไปนะคะก็คือพระพุทธนะคะพระพุทธนักเรียนได้ทราบความหมายของพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้ทราบประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้าไปแล้วนะคะ แล้วก็มีชาดกอีกสองเรื่อง teacher ก็จะมาสรุปนะคะของบทที่หนึ่งที่เราได้เรียนไปในครั้งที่แล้วนะคะ สรุปได้ว่าคนไทยผูกพันกับพระพุทธศาสนามาช้านาน ดังนั้นพระพุทธศาสนาจึงมีความสำคัญกับการดำเนินชีวิตประจำวันของคนไทย และมีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรม พุทธประวัติคืออะไร พุทธประวัติก็คือประวัติของพระพุทธเจ้า การศึกษาพุทธประวัติทำให้ได้ข้อคิด คุณธรรม และเป็นแบบอย่างที่เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเราได้นะคะ ส่วนชาดกคืออะไร ชาดกก็คือเรื่องของพระโพธิสัตว์ในชาติต่างๆ ก่อนที่จะประสูติและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้าย ซึ่งให้ข้อคิดในเรื่องต่างๆ เช่น อารามทูสกชาดก ให้ข้อคิดในเรื่องความฉลาดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ส่วนมหาวานิชชาดก ให้ข้อคิดเรื่องความโลภเป็นและความกตัญญูนะคะ อันนี้คือบทที่หนึ่งที่เราเรียนไปแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็จะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ก็คือเรื่องพระธรรม เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ ตัวชี้วัด นักเรียนต้องบอกความหมายความสำคัญของพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ของศาสนาที่ตนนับถือได้ ต่อไปนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอธิบายความหมายและความสำคัญของพระไตรปิฎกได้ถูกต้อง นักเรียนสามารถเห็นคุณค่าของพระไตรปิฎก และสามารถสื่อสารเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับพระไตรปิฎกได้ ค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้นะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นห้าเรื่องด้วยกันนะคะ พระธรรม หน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้ก็คือหน่วยชื่อว่าพระธรรมนะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับพระไตรปิฎก พระรัตนตรัย หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา พุทธศาสนาสุภาษิต ศาสนาวัตถุ ศาสนสถาน และศาสนาบุคคลของศาสนาต่างๆนะคะ เราจะเรียนในห้าเรื่องนี้ แต่สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็จะเรียนเรื่องพระไตรปิฎกก่อนเป็นเรื่องแรกค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองพระธรรม อ่า นักเรียนทราบไหมคะว่าภาพนี้คือภาพอะไร เป็นหนังสืออะไรคะนักเรียน เป็น พระไตรปิฎกนะคะ พระไตรปิฎกก็คือ เป็นที่เก็บรวบรวมหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้เป็นหมวดหมู่ พระไตรปิฎก พระไตรปิฎกเป็นหนังสือหรือคัมภีร์ที่รวบรวมหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้นะคะ และถือว่าเป็นหนังสือหรือคัมภีร์ที่สำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนาค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูความหมายของพระไตรปิฎกกัน พระไตรปิฎกเป็นคำภาษาบาลีมาจากคำศัพท์สามคำก็คือ พระ มาจากคำว่าวระ นะคะ ซึ่งแปลว่าดีเลิศประเสริฐ ส่วนไตรแปลว่าสาม ปิฎกแปลว่าตะกร้า หรือภาชนะสำหรับใส่ของ ดังนั้นพระไตรปิฎกก็หมายถึงตะกร้าสามใบ ที่เก็บรวบรวมหลักคำสอนอันประเสริฐของพระพุทธเจ้า ซึ่งก็คือหนังสือสามหมวดนะคะ ก็ได้แก่หนึ่ง พระวินัย ปิฎกนะคะ หรือว่าพระวินัย ต่อไประดับที่สองก็คือพระสุตตันตปิฎกก็คือพระสูตร นะคะ ลำดับที่สามก็คือพระอภิธรรมปิฎกก็หมายถึงพระอภิธรรม ตะกร้าทั้งสามใบนี้ที่เก็บรวบรวมคำสั่งสอนอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าก็คือหนังสือสามหมวดนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เรามาดูความสำคัญของพระไตรปิฎกกันนะคะ ก็จะมีห้าข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งก็คือ หนึ่ง เป็นที่รวบรวมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ส อง เป็นหลักฐานชั้นต้นของหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา สาม เป็นหลักฐานอ้างอิงในการแสดงหรือยืนยันหลักการต่างๆทางพระพุทธศาสนา สี่ เป็นมาตรฐานในการตรวจสอบหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา ห้า เป็นมาตรฐานในการตรวจสอบความเชื่อถือและข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ เรามาดูเรื่องที่น่ารู้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับพระไตรปิฎกกัน พระไตรปิฎกนะคะได้รับการตีพิมพ์เป็นเล่มหนังสือด้วยอักษรไทยครั้งแรกในรัชกาลที่ห้า เริ่มเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เสร็จและฉลองพร้อมกับงานรัชดาภิเษกในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก แต่ยังมีเพียง สามสิบเก้า เล่ม และต่อมาเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ในรัชกาลที่เจ็ด ก็ได้โปรดเกล้าให้จัดพิมพ์ใหม่เป็นฉบับสมบูรณ์เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่รัชกาลที่หก มีจำนวนทั้งหมด สี่สิบห้า เล่มค่ะ นี่คือประวัตินะคะของพระไตรปิฎกที่เอามาตีพิมพ์เป็นภาษาไทยเพื่อที่จะให้เราได้ศึกษากันนะคะ ลำดับต่อไปนะคะเรามาสรุปความรู้เรื่องพระไตรปิฎกกันนะคะ พระไตรปิฎกก็คืออะไรคะนักเรียน คัมภีร์ที่รวบรวมหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า มีหนึ่งพระวินัยปิฎกหรือว่าพระวินัย พุทธบัญญัติที่เกี่ยวกับความประพฤติของพระสงฆ์และภิกษุณีก็หมายถึงการกระทำต่างๆนะคะ พระพุทธ พระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์ทรงต้องแต่งกายอย่างไร ภิกษุณีต้องแต่งกายอย่างไรนะคะ สามารถปฏิบัติแบบไหนได้บ้าง และแบบไหนที่ปฏิบัติแล้วผิดนะคะ เขาเรียกว่าพระวินัยปิฎกนะคะ ส่วนพระสุตตันตปิฎกก็คือพระธรรมเทศนา ที่ตรัสให้เหมาะกับบุคคลและโอกาสต่างๆนะคะ ต่อไปสุดท้ายก็คือพระอภิธรรมปิฎกก็คือหรือพระอภิธรรมก็คือ อยู่ในหลักคำสอนที่ไม่เกี่ยวกับบุคคลหรือเหตุการณ์ต่างๆนะคะ สรุปนะคะความสำคัญของพระไตรปิฎกได้ดังนี้ อันดับแรกก็คือเป็นที่รวบรวมหลักคำสอนของ พระพุทธศาสนา อันดับที่สองก็เป็นหลักฐานอ้างอิงและตรวจสอบหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา สุดท้ายนะคะก็เป็นหลักฐานสามารถตรวจสอบข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนาค่ะ เอาละค่ะ ในเมื่อเราได้เรียนไปเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับพระไตรปิฎกนะคะ พระไตรปิฎกนะคะ นักเรียนสามารถทราบแล้วใช่ไหมคะว่าพระไตรปิฎกนะคะ มาจากคำว่าอะไร นะคะ อันดับคำแรกก็คือวระวระนะคะ แปลว่าอะไร ในภาษาสันสกฤตแปลว่าดีเลิศประเสริฐนะคะ ส่วนคำว่าไตรก็หมายถึงอะไรคะลูกสาม นะคะ ไตรแปลว่าสามปิฎกนะคะ แปลว่าตะกร้า หรือภาชนะสำหรับใส่ของนะคะ ดังนั้นพระไตรปิฎกจึงหมายถึงตะกร้าสามใบ ที่รวบรวมนะคะ หลักธรรมคำสอนอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าเอาไว้นั่นเองนะคะ ในเมื่อเราเรียนกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วใน เรื่องของพระไตรปิฎก ดังนั้นนักเรียนก็มาทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันนะคะ ก็จะมีด้วยกันสองหน้า ง่ายมากเลยนะคะ teacher มั่นใจมากว่านักเรียนทุกคนต้องทำได้นะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เพราะนักเรียนบางคนนะคะไม่เขียนมา teacher ก็ไม่รู้ว่านักเรียนชื่ออะไร เวลา teacher ตรวจงาน teacher ก็ไม่สามารถติ๊กชื่อให้กับนักเรียนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่นะคะ คลิปต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ